นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ที่แอนฟิลด์ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดขึ้นจริงค่ะ ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้าน 0-3 ให้กับฟอเรสต์ และอาร์เน่อ สล็อตก็ออกมายอมรับตรงๆว่า ตอนนี้ทีมกำลังออกทะเลแบบสุดกู่ ศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ลิเวอร์พูลลงเล่นในบ้าน ด้วยความคาดหวังว่าจะกลับมาสร้างโมเมนตัม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เกมเริ่มต้นดีค่ะ ครึ่งชั่วโมงแรกลิเวอร์พูลครองบอลเล่นในแบบที่คุ้นเคย แต่แล้วจังหวะเดียวที่พลาด ทุกอย่างก็ไหลลงเขาแบบหยุดไม่อยู่ ฟอเรสต์ขึ้นนำก่อนจากมูริโล และในครึ่งหลังทีมของชอนไดช์ปิดบัญชีด้วยอีก 2 ลูกจากนิโคโล ซาโวนาและมอร์แกน กิฟส์ไวท์จบเกมแบบหมดรูป 3-0 ต่อหน้ากองเชียร์เดอะค็อป สล็อตให้สัมภาษณ์กับ BBC หลังเกมด้วยน้ำเสียงยอมรับชัดเจนว่า นี่คือความผิดหวังครั้งใหญ่ เราเริ่มดี แต่พอเสียประตูแรกทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาย้ำว่าลูกแรกไม่มีประเด็นล้ำหน้า และทีมก็มีโอกาสยิงประตูอยู่บ้าง แต่ลูกเซตพีซคือจุดเปลี่ยนของเกมทั้งหมด สล็อตยังพูดแบบตรงไปตรงมาว่า ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะดีหรือแย่ เราไม่สร้างโอกาสมากพอ และการปรับแท็กติกก็ไม่ช่วยอะไร ที่เจ็บกว่านั้นคือประตูที่ 2 ของฟอเรสต์ซึ่งมาหลังเริ่มครึ่งหลังไม่นาน กุนซือดัชบอกว่า ตามหลัง 1-0 ก็ยากแล้ว แต่พอเสียลูกที่ 2 มันแทบปิดเกมทันที และนี่ยังเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 6 ของฤดูกาลซึ่งบอกอะไรได้เยอะมากเกี่ยวกับฟอร์มของทีมในตอนนี้ สล็อตยังพูดถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกำลังจะกลับมา และหลังจากนั้นทีมต้องลงเตะพรีเมียร์ลีกอีก 3 นัดในเวลาอันสั้น เขายอมรับชัดเจนว่าเราต้องทำงานหนักมากกว่านี้ทุกวัน แม้จะมีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่หลายคน แต่เขาก็พูดแบบไม่อ้อมค้อมว่า มันยังไม่เวิร์กในตอนนี้ ช่วงท้ายสล็อตพูดถึงบรรยากาศในสนามอย่างน่าสะเทือนใจ แม้ลิเวอร์พูลจะแพ้คาบ้าน 0-3 แต่แฟนบอลก็ยังร้องเพลงสนับสนุนทีม เขาบอกว่ามันไม่เกิดขึ้นบ่อยที่แอนฟิลด์จะเห็นผลแบบนี้ แต่ผมไม่แปลกใจเลยที่แฟนบอลยังร้องเพลงให้ทีม นี่คือค่ำคืนที่ยากจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลค่ะ และคำถามสำคัญคือ นี่คือช่วงฟอร์มตกชั่วคราว หรือกำลังบอกใบ้อะไรใหญ่กว่านั้น แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ